สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Aroituataek ก็อยู่กันที่เกี๊ยวหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ใน
คือร้านนี้นะคะ คนในพื้นที่เขาแนะนำมาว่า ถ้ามาจังหวัดตราดก็คือต้องมาร้านนี้ให้ได้เลยทุกคน ร้านนี้นะคะเขาบอกว่าดังมากๆเรื่องบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็เปิดมานานถึง ห้าสิบ ปีเลย ร้านคือใหญ่มากๆเลยนะทุกคนแล้วก็น่ารักมากๆด้วยอ๋อเราจะบอกว่าด้านบนของเขาอะมีคาเฟ่ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปหรอกเพราะว่าน่าจะเปิดสายๆ เห็นร้านโล่งๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะทุกคน แต่เรามาตั้งแต่หกโมงครึ่งเลย เพราะว่าร้านอะเปิดตั้งแต่หกโมงแล้วนะคะ ก็คือเราเป็นคิวแรกมาเลย เรามาเริ่มที่อาหารจานแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวปลาเราจะบอกว่าถ้ามาคือต้องสั่งเลยนะทุกคนคืออร่อยมาก แล้วเกี๊ยวปลาของเขาอะทุกคนคือไม่คาวเลยนะ เห็นแบบเนี้ยแล้วไส้คือแน่นมาก ต่อมาก็จะเป็นเซตของ signature ของทางร้านนะคะ ทุกคนก็คือเซตของบะหมี่นี่เลยเขาจะให้มาตามนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวแบบนี้เลยทุกคนเราเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงแนะนำมาให้เรากินร้านนี้
ทุก
เราจะบอกว่าบะหมี่กับเกี๊ยวคือโคตรอร่อยเลย ปกติแล้วอะเราไม่กินบะหมี่ที่มันเส้นใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะทุกคนแต่พอมากินร้านนี้เราอยากบอกว่าแม่งเด็ดจริง ส่วนอันนี้นะคะเป็นค่าอาหารที่เรากินในมื้อนี้นะคะ ทุกคนถูกมากแค่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้น